เพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนงที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่ที่กรุง Paris เวลาตี 5กำลังออกเดินทางไป กรุง Paris <laughs> ประเทศฝรั่งเศส ครั้งที่ 100 ค่ะ ไปเจอกันนะคะ มีนัดกับที่ปิดตาแล้วค่ะ Paris แล้ว มาอยู่แถวรูชโรนนะครับ เป็นแหล่งที่แบบว่าคาเฟ่ร้านอาหารดีๆเยอะมาก แล้วก็มาอยู่โรงแรมที่หาได้ใหม่นะครับ ชื่อโรงแรม Exquis หรืออะไร เราจะใส่ให้นะครับ มันมีความ funky มากเลย ซึ่งพอเข้ามาแล้วก็แบบว่า เออ น่ารักดีนะ ชอบ เยอะดี บูลวัดวอเทเนี่ย แถวเนี้ยจะมีร้านอาหารลูชาโรนเนี่ย จะมีร้านเซปไทม์ที่เป็นร้านแบบมิชลิน1ดาว แล้วก็แบบว่า in the best 50 restaurant in the world ตลอดเลยแล้วเอ็ดไม่แบบเหมือนเคยจะมาตั้งแต่แบบก่อนเขาได้ดาวแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่เคยได้มาเนาะแล้วก็ เออชอบทำเลแถวนี้มากเพราะมันหากินง่าย แล้วมันก็ค่อนข้างเซ็นทรัลเข้าไปในเมืองก็ง่ายอะไรเงี้ยก็เลยปกติจะชอบเวลามา Paris จะชอบอยู่แถวเบวิวอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ก็ลองมากลับมาที่area เดิมที่คุ้นเคยเอสจะพาเดินเล่นแถวรูชาโรนนะคะเพราะว่ามาถึงเนี่ยประมาณ 10โมงกว่าเองก็เช้าอยู่นะ แล้วก็โรงแรมยังเช็คอินไม่ได้ แล้วพอดีตรงข้ามโรงแรมอ่ะมันมีร้านอาหารมิชลินหนึ่งดาว ชื่อว่าร้านเซฟทีมซึ่งเอสอยากจะกินมาตั้งนานแล้วและไม่เคยจองคิวได้เลยเพราะว่าปกติเวลามา Paris อย่างเงี้ยมันไม่ค่อย plan ล่วงหน้า แบบงงมาก ฉันก็เดิน walk in ไปถามธรรมดาเขาบอกว่าเออ we have a table spot now you want to join in 2 hours ก็บอกเอาเลย ก็เดี๋ยวจะไปลองชิมดูว่าอาหารรสชาติยังไงราคาไม่แรงแกราคาโอเคด้วย แกถนนมันน่ารักมากเลยมันมีความแบบ walkable มันแบบ shop เฉิบคาเฟ่คาเฟ่อะไร ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะยังไม่ค่อยเปิด เคยเห็นแบบว่าตำรวจ ยังใช้ม้าขี่อยู่เลยอะใน Paris อะเออเลิศว่ะ น่ารักมากเลยดูดิ ชิลไปไหน มาเจอร้านนี้นะครับ มันดูเท่มากเลยร้านกาแฟร้านเนี้ยน่ากินมาก ดูมินิมอลน่าจะทำอร่อย กาแฟร้านนี้น่าทานมาก FC ร้านกาแฟใน Paris อะหาอร่อยอร่อยยากนะเอาดีๆ ละมุนดีใช้ได้ แถวรูชาโรนเนี่ย ร้านอาหารแบบคาเฟ่ small boutique อะไรเงี้ยเต็มเลยแล้วมันชิลมากเลยแกมันมา Paris แล้วน้ำหนักขึ้นแบบโล2โลนี่คือไม่แปลกเลยอะดู pâtisserie มันน่ากินมาก ซอยอย่างเงี้ยมันเต็มไปเลยอะน่ารักมากเลยอะเนาะ นี่นะครับ ซอยนี้ลูชารอนครับตรงบัสติลอ่ะ มันตอนกลางคืนมันจะเป็นผับบาร์แบบ happening มาก แล้วก็ดื่มจะไม่ค่อยอร่อย แต่ว่าจะเป็นดื่มราคาถูกเด็กนักเรียนชอบมาชอบกินกันอะถนนเส้นเนี้ย คือถนนเนี้ย จัดคูเนี่ย ไม่รู้จักแบรนด์เนี้ยแกกระเป๋าสวยมากเลยอะเหมือน Celine box bag เลยอะ น่ารักเนาะดีไซน์เขาสวยมากเลยอะดูดิ มีหนัง exotic ด้วยอะนี่มาดูของจริงใกล้ๆนะครับ ร้านเขาเปิดแล้ว สวยอะเหมือนคล้ายๆ Celine box bag เลย แต่มีรอยเยอะแล้วเหมือนกันนะ สวยอะ ไม่รู้จักยี่ห้อเนี้ย แต่ของสวยมากราคาไม่แพงนะ FC หมื่นนิดๆรักอะ FC ดูดิ เนาะ ประมาณหมื่นกว่าบาทแก เหมือน Celine box bag อะมันเป็นแบรนด์แบบ local brand อะแต่ถามเขาว่ามีไซส์เล็กหรือเปล่าอันนี้แอบใหญ่ไปนิดนึง เนี่ยของเขาน่ารักมากเลยแก แล้วราคาไม่แพงเวอร์ ดีไซน์แบบเก๋ไก๋ มินิมอลนิดนึง มีเสื้อผงเสื้อผ้าด้วย นี่ก็น่ารักอ่ะ นิ่มๆ มีชื่อแบรนด์นะครับซีซุนเป็น local brand แต่ของเขาทำน่ารักมากเลยแก ลิฟต์คือแบบเข้ามาคนเดียวคือเต็มค่ะ น่ารักมาก FC funky มาก แต่มันไม่มีเครื่องทำกาแฟก็โอเคแหละเนาะดูห้องนะ funky น่ารักมากเลย ราคาก็ไม่แรงแก ทำเลดีมากเลยอ่ะ ชอบมาก นี่ อยู่ตรง รูชาโรนเลยนะครับ มีความเซ็กซี่นี่อ่างล้างหน้าแต่งหน้าก็ไป แต่ว่านี่ไงใครกลัวแบบ privacy security เนาะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ดีไซน์ดีมากแกเนี่ยเราก็ปิดม่านถ้าเราไม่อยากโชว์ใครแต่ถ้ามากับแฟนเนาะก็โชว์ไปเลยค่ะ เซ็กซี่จำปะไปเลย เออ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำแยกจะอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำก็เล็กนิดเดียวเอง นี่นะครับ แล้วก็มีฮุกแขวนของ แล้วชอบอันนี้มากเลยอะ กระจกแต่งตัวแบบเต็ม คือเขาทำฟังก์ชันห้องดีมากเนี่ยดูดิ เวลาจะแต่งตัวออกไปจะได้ไม่ต้องเสลอมาก นี้ใช้เวลา 5 นาทีในการเปลี่ยนนะคะ ไปกินร้านอาหารตรงข้ามโรงแรมเลย ชื่อว่าร้านเซตทีมนะคะ เออ ไม่ได้รีดสุดฤทธิ์ค่ะ ในร้านนี้ไงร้านที่บอกว่าเซฟทีมอ่ะเคยอยากจะมากินแล้ว แต่ว่าไม่เคยจองโต๊ะได้เลย ต้องจองมาก่อนนะ เขาจะมีไวน์บาร์ด้วย First Welcome amuse-bouche นะครับ เหมือนน้ำต้มเกี่ยมไฉเลยอะ แปลกๆ
So here it's scallops from Dieppe
Scallop
in
นะครับ scallop จากนอร์มังดี หวานมากดีมากสดมาก You like it? Good เนาะ Yeah, I already ordered the wine. จานที่สองนะครับ เป็น porcini mushroom กับ sabayon sauce นะครับ อีดอกทองช้างลากเย็นอร่อยมาก creamy หอม ว้าว อีดอกดีมาก จะร้องไห้
อร่อยมาก
จานต่อไปนะครับ celeriac น่ากินมาก ตามันแบบบ้านๆนะแต่รสชาติแต่ละจานนี่คือที่สุดเลย ดอกอร่อยมาก ครบรสเลย เปรี้ยวหวานมันสุดนี้เป็นเทรานะครับ มาจาก Where from again? Somewhere in France.
From Corsica, and last one is Tome de Vache cow milk cheese from Vallée d'Aspe, it's in Pyrénées.
โอเค Merci beaucoup. จากหมู่เกาะคอร์ซิกานะคะ มี story ขายให้ฉันตลอดเลย
That one is special. That one's special. It's
ดีชิบหาย กินนะ อาหารร้านนี้ดีมาก คืออาจจะต้องจองก่อนเป็นเดือน 2 เดือนนะ แต่ควรมามากเลย ราคาโอเคมาก เอ็ดกิน lunch ไปนะครับ กินไวน์เป็นแก้วไม่ได้เปิดขวด เพราะว่า ต่างคนต่างป่วยเนาะ แต่กินไปคนละ2แก้วอะไรเงี้ย ก็ประมาณแบบ10,000กว่าบาท ถือว่าไม่แพงนะสำหรับร้านอาหารระดับนี้โอเคมากเลย คือหน้าตาอาหารมันอาจจะแบบ simple อะไรเงี้ย แต่ว่ารสชาติคือโคตรอร่อยเขาเน้นเรื่องของ ingredient กับเรื่องของรสชาติมากกว่า เขาเรียกอะไรนะเทคนิคมากกว่า decoration ในการแบบทำว่ามันต้องวิลิศมาหราแต่อาหารรสชาติดีมากเตรียมตัวอ้วนเลยค่ะ ดูแต่ละอย่าง เขาทำทุกอย่างเองเลย แล้วเดือนนี้เขาใช้เนยที่เป็นเนยจากผักนะครับ ไม่ใช่เนยจากสัตว์ ราคาโอเคมาก FC โคตรโอเคเลยอะ ลดน้ำหนักก่อนมาเลยอีดอก ออกพอม อร่อยมาก แล้วนางเหมือนจะไม่สบายนางเหมือนจะติดจากดิฉันแต่ตอนนี้วันนี้ดิฉันรู้สึกดีขึ้นมาแล้วดิฉันก็เริ่มแรดเลยค่ะเริ่มแรดคันล้านดอกทองเลยค่ะเดี๋ยวจะไป vintage shop นะคะปีนี้ก็ no buy year ค่ะไม่ซื้ออะไรค่ะไปดูเฉยๆถ้าเจออะไรก็ไม่แน่ no promises โอเคปะเราไปถ่ายให้ดู งานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อยู่ตรงนี้พอดีเลยเลยเดินเข้ามาดูเป็นงานอะไรสักอย่างอะแกดูดิ เนี่ยแบรนด์เนี้ยไม่รู้จักอ่ะชื่อแบรนด์แม็กซี่นะแต่ราคาไม่ถูกนะเสื้อตัวละ75ยูโรคูณ36เข้าไปอ่ะ74 28ประมาณ 2,000 กว่าเสื้อยืดธรรมดาโง่ๆแกแต่มันมีความแบบเป็น vintage vibe เป็นงานดีไซน์นะครับเป็นงาน collab แบรนด์ที่น่าจะชื่อว่าแบรนด์แม็กซี่แต่ขายไม่ถูกนะอันเนี้ยถุงผ้าแม่งขาย65ยูโรอ่ะ6 4 24 2,000นะแกถุงผ้าที่มีความวินเทจนะก็มีพวก Carhartt Levi's อะไรอย่างเงี้ยสวยๆเยอะนะแกแต่แค่ไม่ใช่สไตล์เราเท่านั้นเองดูดิ เนี่ยนาฬิกาก็สวยๆจะเป็นแนวแบบ adventure นิดนึงอะ เป็นแนวแบบเสื้อผ้าเด็กแนวอะแกซึ่งเราไม่แนวเลยค่ะเอาไม่อยู่ค่ะน้องขนขนอย่างเงี้ย shearling ใกล้หน้าหนาวแล้วว่าแต่เราเอาไม่อยู่อะแต่เน้นน่ารักดีนะตัวเนี้ยสีขาวๆอะน่ารักดีเนาะ มาก็น่ารักอยู่นะเราชอบอะไรขนๆอย่างเงี้ยเนี่ย 8,000 คนแต่งตัวอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่สไตล์เราอย่างรุนแรงเลยค่ะแถวเลอมาเคร่เนี่ยดีนะมันจะมี shop ของผู้ชายมีแบบพวก stand alone ของพวกเนี้ย Sandro Armee Paris อะไรเงี้ยซึ่งมันจะไม่ค่อย touristic เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่บางช่วง summer ก็ tourist เยอะอย่างเงี้ย Sandro มี Armee แต่ว่าเราไม่เอานะแบรนด์พวกนี้เราหาซื้อได้ออนไลน์เราจะไปร้านวินเทจ The Parisian Vintage มีอะไรขายบ้าง ร้านไม่ใหญ่อะห้องเดียวเองในเหมือนร้านเขาแบบว่า เลือกมาแล้วอะเนาะมันไม่ overcrowd ดี มีของผู้ชายด้วยอยู่ข้างล่าง เราแอบมาดูเราแอบถ่ายของผู้หญิงให้ดูนี่มีเสื้อ Hermès ด้วยเว้ย ราคาเท่าไหร่วะ มีนาฬิกาด้วย เสื้อหนังจระเข้ทั้งตัวเลย น่ากลัวหรือสวยวะ แซงเลอลอง กระเป๋าขนขน น่ากลัวมาก เขาบอกว่าเขาเพิ่งมี men section นะครับเนี่ยมี Hugo Boss Lanvin อลังการอยู่นะ มี Prada นะน่ารักดีนะ มาแตงมาเจล่า เมสวยอยู่นะแต่ราคาแรงอยู่อะ500 ยูโร มาแตงมาเจล่า มันคลาสสิกมันเรียบเกินฉันว่า Parisian Vintage คือของเขาแบบก็คือเลือกสบายๆเลยแต่ว่า selection มันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็มีกระป๋องกระเป๋าข้างในอะไรเงี้ยด้วยนะก็ลองมาดูแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่าราคาสูงอยู่ Paris มันดื่มตั้งแต่กลางวันแล้วมันก็นั่งดื่มต่อไปจนเย็นแล้วมันก็ไม่ค่อยทำงานฉันชอบแบบมันชิลเดียวเซลเอเซลอาริกาโต shop ใหญ่มาก แต่แบรนด์นี้มันลดบ่อยอะ <laughs> ปีละ2 ครั้งเลยแบบ เวลาเห็นราคาเต็มแล้วไม่อยากซื้อต้องซื้อตอนลดเนาะ เนี่ยแต่ shop ใหญ่มากแกอลังการมาก ที่คนที่อยู่ข้างหลังอะหล่อมากแล้วก็สูงมากแล้วก็สไตล์ดีมากเลยอะฉันรักเขา รักนะจุ๊บๆเนี่ยแถวนี้มันมี shop stand alone เยอะมากแล้วมันก็มี market มันแบบว่าเดินแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น summer คนจะเยอะมากแต่มาช่วงเนี้ยช่วง October November อย่างเงี้ยคนมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันนี้คือคนน้อยแล้วนะแกช่วงเนี้ย นี่ถนนช้อปปิ้งเส้นหลักในเลอมาเครแล้วนะครับ เนี่ยจะมีหลายแบรนด์มากเลยที่เป็น stand alone มีทั้ง APC Branes อะไรเนี่ย Bobby Weekend เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะไปอีกร้านต่อไปนะเสื้อผ้าที่ไม่ใช่มือสองเป็นมือหนึ่งแต่ว่าราคามันจะ dump down ลงมาเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งเอ็ดแบบว่าไปประจำเลยแล้วหลังโควิดเนี่ยมันปิดตัวไปแล้วเหมือนเขาเปิดตัวอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวจะไปดูว่ามันเป็นร้านเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นร้านเดิมฉันจำเจ้าของร้านมันได้เจ้าของร้านมันแบบว่า mean มากเป็นแบบเก้งอะไรเงี้ยแต่ว่าชีแรงมากว่าเจ้าของร้านมัน mean ใช่ฉันจำได้ชื่อร้านเนี้ย อะไรเหรอเขียนชื่อให้อะไรฟาเฟ่เนี่ย plus คุงฟาเฟ่เป็นร้านขายของเสื้อผ้าผู้ชายมือหนึ่งนะแต่ว่าราคามันจะแบบว่าค่อนข้างดีนิดนึงอะ แกนี่อีเจ้าของร้านมันยังอยู่ <laughs> ยังไม่ตาย มันกลับมาเปิดใหม่ราคาเออคนนี้ดุนะมึงห้ามต่อราคานะเว้ยฉันเคยต่อแล้วฉันโดนด่าอุ้ยดอกไม้ ดอกไม้ก็ผ่านแล้วเนี่ยของลายชาแนล240จึงอยู่เด้อ นี่เห็นป่ะ มีทั้งของใหม่แล้วก็ของวินเทจนะของแซงเยอะมากเลยของแซงสวยนะเนี่ย selection เขาดีมากเลยนะมีกุชชี่แซงเลอรองคาซาบังกาแล้วเหมือนเขาคัดของมาแล้วอะแล้วราคาเขาไม่ได้แบบขายแพงเวอร์อะต้องมาคุยเอานิดนึงนะแต่ว่าโอเคเลยอะเอ็ดมาบ่อยนะร้านเนี้ยร้านมันเล็กๆเนาะแต่ว่าเจ้าของร้านเป็นเก้งที่บอกว่าแล้วแต่อารมณ์อะเนาะวันนี้อารมณ์ดีค่ะไม่ด่ากูค่ะเออเลิศ มีกอมมีมาแตงมาเจล่าปราด้า เนี่ยแผ่นเขาเลือกมาดีๆทั้งนั้นเลย นางคัดมาแล้วเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมาแอบแบบดูนิดนึงนะแต่ว่าโอเคเลยอะสวยดีแล้วก็นางก็แนะนำดีแต่แล้วแต่อารมณ์นะฉันเคยมาวันที่นางกัดฉันก็มีนะแต่วันนี้นางน่ารักอะไรเงี้ยก็โอเคเลยอะที่ร้านเขายังอยู่อะฉันได้เสื้อ Dior มาตัวหนึ่งแกเก๋มาก ก็แพงอยู่นะ <laughs> หมื่น นะคะกลับมารับสามีไปทานข้าวต่อแดกต่อไหนบอกจะไม่แดกแล้วไงแดกต่อค่ะ เราไม่ได้มาตอนโอลิมปิกแต่ยังมีป้ายโอลิมปิกอยู่เลยค่ะ Lord อัปเดตสุดๆ wine bar ของเซฟไทม์นะครับนี่ เซฟทีมปะภาษาฝรั่งเศส
8 a.m.
Good morning ค่ะ FC วันนี้ได้นอนยาวๆเลย ตื่นมาก็เสียงยังไม่100%วันนี้เดี๋ยว plan คร่าวๆเดี๋ยวขอไป ซื้อขนมปังแล้วก็กาแฟกินข้างๆโรงแรมมีร้าน boulangerie นะ ราคาไม่แพงและอร่อยมากเมื่อวานไปกินไปแอบชิมแล้วเขาทำเองแล้วเดี๋ยวจะเอากระเป๋า Goyard เราจะไปช็อป Goyard เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยจริงๆแล้วตอนซื้อมาประมาณปีหนึ่งอะแล้วมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันมี crack เยอะเหมือนกันก็เดี๋ยว เอาไป drop ดู ลุกไปเบเกอรี่นะฮะไปอย่างนี้เลยค่ะสภาพ ตื่นมาหน้าก็ไม่ล้างฟันก็ไม่แปรงค่ะไปอย่างนี้เลยค่ะเรียนน่ารักมากเลยอ่ะดูดี ตัวเบลอเลยขนสวยมาก ผมไม่หวีกีไม่ล้างนะคะมาหาอะไรกินก่อนค่ะโอ้ยนี่ร้านนี้เขาทำ เบเกอรี่เองนะจะมีพวกแซนด์วิชอุ้ยมี croque monsieur ด้วย แต่ว่าเอ็ดว่าจะกินอาหารหวานฉันกินอันนี้ไปอร่อยแบบอร่อยมากแต่อันนี้ก็น่ากินว่ะดูช็อกโกแลตดิดูราคาแก ถ้าเป็นโซนอื่นนะซื้อไม่ได้นะเว้ยราคาเนี้ยดูดิ 3.6 ซื้อเยอรมันยังไม่ได้เลย เนี่ยดูดิ ครัวซองแบบ 1.3 อะเยอรมันซื้อไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้2 ยูโรแล้วเยอรมันอะ Weather forecast เขาบอกว่าวันนี้จะแดดออก 17 อีดอก 17 หรือ -7 ค่ะ วันนี้แอบหนาวนะ แล้วก็ อาการไม่สบายก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว แต่เมื่อวานก็ไม่น่าดื่มเลย มา Paris ก็ต้องดื่มเนาะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ ก็วุ่นวายเลยทีเดียว ร้านดอกไม้สวยๆดูดิ สวยเนาะ สวยจังเลยอ่ะ นี่โคตรน่ารักเลยแก ร้านโกยาดนะคะ โอหยาดนะครับ สาขาที่ซางโอโนเรสาขาหลักเลยโนบาเยียนะครับ ไม่ได้มากะว่าจะไม่ซื้ออะไรอีดอก ถุงเบลอเลยค่ะ แล้วไปแกะกล่องนะคะ เออ เขียวเหนียวซับค่ะ มีเรื่องจริง เขียวเหนียวซับออกนะคะ ไม่ได้เหนียวซับเข้าครับ Hermès Faubourg Saint-Honoré สาขาใหญ่ flagship นี่มี garden อยู่ข้างบน นี่ทางเข้าข้างล่างมือสองชื่อร้านนี้ นี่ร้านนี้ ของเขาดูโอเคเลยอ่ะ มี brooch Dior สวยนะ แต่ไม่บอกราคาป่ะ อ๋อบอกราคาอยู่นี่ สวยนะ Hermès ด้วยค่ะนี่550กระเป๋าใช้นี้ใบนี้อุบาทว์มากแก นี่ชื่อร้านนะคะ มาดูได้ร้านเล็กๆเอง แต่ว่าเขา select item มาน่ารักอยู่นะ นี่มีกระเป๋า vanity ของ Chanel ด้วยเฮ้ยแต่ราคาไม่แรงนะ 690น่ารักดีนะ Rue des Petits Champs มันดงชาไข่มุกมากเลยแก มีทั้งยี่ห้อกวาง มีทั้งโกโก้ มีทั้งอะไรอย่างเงี้ยใครอยากกินชาไข่มุกใน Paris เนาะ Rue des Petits Champs กับ Rue des Moulins นี่ถนนนี้ มีชาไข่มุกเต็มๆญี่ปุ่นมาแถวนี้นะครับ เนี่ย Rue Sainte-Anne Rue des Petits Champs อะไรเงี้ย ก็จะมีขายพวกอาหารญี่ปุ่น ร้านราเมงแบบน่ากินน่ากินอะเยอะมาก แล้วก็แบบชาไข่มุกก็เต็มเลย ร้านอิซากายะอะไรเงี้ย ลองมาดูนะ ใครชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะ ไม่อยากกินอาหารฝรั่งเศส จริง ๆ แล้วอะมา Paris อะไม่จำเป็นต้องกินอาหารฝรั่งเศสก็ได้ เพราะว่านี้ก็ไม่ได้อินกับอาหารฝรั่งเศสอะไรมากมายอะไรเงี้ย กินเกาหลีญี่ปุ่นจีนไทยอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเนาะ น่าแดกทุกอย่างเลย มีกระเพาะเดียว จะแดกทุกอย่างไม่ได้นะคะหนึ่งนะคะ มากินราเมงค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ กินกับเบียร์คิริน แล้วก็เกี๊ยวซ่านี่ น่ากินไหม นะเกี๊ยวซ่าราเมงอร่อยมาก อันนี้นะครับโอมูซูบิอะไรเนี่ย ดังมากแล้วครั้งที่แล้วมาตอนมา summer เนี่ยคนเป็นล้านเลยออกเอสอย่างเงี้ยแล้วเราไปดูในรูปเก่าแล้วเราเห็นว่ามันเป็นร้านนี้แล้วแบบเออ คือแถวเนี้ยมัน busy มากแต่ไอ้ corner ตรงเนี้ยมันแบบ quiet มากเลยแต่ร้านปิดว่ะเสียดาย คุณ Google บอกว่ามันเปิดแต่มันปิดค่ะโอชอบมาถ่ายกันนะครับ Jardin du Palais Royal นี่ สวยงาม แล้วก็Emily in Paris ก็มาถ่ายที่นี่ด้วยปะเนี่ย งามเงียบเชียร์ มือสองอ่ะ อยู่ในพาลายโรยาเดี๋ยวเอ็ดมาถ่ายให้ดูนะอุ้ยอันนี้ก็ดูดีเลยนะ เนี่ยกาเบียลแล้วก็เก็บเป็ดเลยเนี่ย ของเขาดูมีเยอะอยู่นะ มี Hermès ด้วยเนี่ย ที่เป็นวินเทจ วินเทจเยอะมาก ที่อยากพามาดูแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์แย่มากเลยบอกว่าพนักงานดุมากแล้วแบบเข้าไปแล้วแบบ เขาจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมาตามมาจ้องตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าของเขาสวยๆเยอะนะดูดิของวินเทจสวยๆเยอะแยะเลย วินเทจจริงๆอะวินเทจจังๆเลยอะ วันนี้มาทานอาหารเกาหลีนะครับแถวเบลวิวอะไรเงี้ยปกติชอบมาอยู่แถวนี้มาก มันเป็นแหล่งที่แบบ tourist มันมาไม่ค่อยถึงแล้วมัน local จริงๆอ่ะเอ็ดชอบมากๆเลยนะ มันจะดูวุ่นวายนิดนึงแต่วุ่นวายแบบไม่ใช่ tourist อะเป็นคนที่แบบอาศัยแถวนี้จริงๆ แล้วแบบว่าบางคนอาจจะกลัวว่ามันดูjunky แต่เราชอบมากหากินหาอยู่ง่ายมาก Spicy tofu soup มาด้วยแกน่ากินมาก กินไปเลยสิคะ เคยมานั่งดื่มกับเพื่อนสาวนะคะ คิดถึงนะนัตตี้บาร์นี้นะครับ ชื่อว่า Combat เขาบอกว่าค็อกเทลอร่อยมากเลย นี่นะครับ บรรยากาศข้างในชิลมาก happening นะ น่ากินมากเขาบอกให้ sip ข้างล่างก่อน แล้วก็ sip ตรงกลาง แล้วก็ sip ข้างบน แล้วก็ mix อุ้ยอร่อย โอ้โห เปรี้ยวๆหวานๆนะแล้วก็ mix วันนี้สนุกมากๆเลย กับโรงแรมไปพักผ่อน
Tomorrow.
ลองดูนะครับ วันนี้เราจะลองไปเลี้ยงเสี่ยงดวงที่แอร์เมสด้วยว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ใช้เลยนะคะฉ่ำๆเลยค่ะ นี่บรรยากาศคือแบบว่าดีมากเลยอะที่รูเดอแซฟนะครับ มีคาเฟ่ด้วย FC ตอนนี้อยู่ดีๆ ก็ได้คิวอะ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วช่วยด้วย เพิ่งกินเหล้ามาด้วยกูเมาแล้วค่ะ Voyage365มาทั้งทีนะคะ จบนะ ชอบทำเลแถวนี้มากเลยนะครับ แถวรูเดอแซฟเนี่ยเดินไปเรื่อยๆ มันจะเป็นซังเจอมงดูเพล่มันจะเป็นแบบ standalone boutique เล็กๆ อย่างเงี้ยติดต่อกันมันมีความเป็นแบบว่าคน Paris ที่แบบมีอันจะกินอ่ะจะอยู่แถวเนี้ยเออแล้วมันไม่ค่อย tourist ล้นเหมือนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างจะชิลกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าราคา cost price อะไรเงี้ยไม่ถูกนะอยู่แถวนี้ก็แพงเฮ้ยเหมือนมีคนเดินผ่านผู้ชายจะหล่อเลยเดี๋ยวจะลองไอ้นี่ไว้นะคะ เออผู้ชายไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผู้หญิงสวย City Pharmacy มามันจะเป็นถนนอย่างนี้นะ มีพวกร้านอาหาร restaurant อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามากลางวันมันจะมี lunch menu นะ เราแบบ มาเลือกดูเอาได้เลยอะไรเงี้ย แล้วราคามันไม่แพง แล้วมันมีความเป็นแบบ Paris ผัดเมนูนะครับ ที่ร้านนี้นะครับ แฟนเขาชอบมา เป็นไข่นะ อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง มาทาน lunch เติมพลังก่อน เอจะกินเป็น linguine นะครับ กับกุ้ง ของแฟนจะเป็นเนื้อนะครับ กับข้าวน่าทานมาก ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว แชมเปญไม่ถึง1 นาทีกินหมดแก้วเลยค่ะ What the fuck? What the fuck? สวยๆ เข้าใจปะ เออเอาสิ มาแล้วแก น่ารักมาก น้องที่หายไป ครับ นี่สวยงามมากเลย เวลาใกล้คริสต์มาสอะไรก็สวยเนาะ เราจะมารับ Rolex ที่ช็อปนี้นะคะ มีพนักงานคนไทยชื่อปิติ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปตาม IG แล้วก็ support ช่องได้ทาง QR code ที่ให้ไว้นะครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ บาย